อ่ะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok origin นะครับ เติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ add ไลน์ไปคุยได้เลยครับ ต่อไปเป็นทางเติมนะครับ ทางเติมก็เออ เติมผ่านเพจนะครับ วิธีการเติมอยู่ใต้คลิปหมีเลยนะครับ วันนี้จะมา test ให้นะครับ วันนี้มีคนถามเยอะบอกว่าถ้าเกิดงูดำสามดาวสองใบกับงูดำสามดาว หนึ่งใบคู่กับเผ่าอันไหนแรงกว่ากันเดี๋ยววันนี้จะทดสอบให้ดูเลยครับเผื่อเพราะว่าอันนี้มีคนถามมาค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยแหละนะซิปมาบอกที่ซิปมาถามหมีเยอะมากแต่ว่าคืออย่างที่บอกงูดำหมีก็ไปบังคับให้มัน drop ไม่ได้มาตอนนี้ตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะครบเนี่ยใบสุดท้ายใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ใบอื่นโคตรดวงดีเลยใบสุดท้ายแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างกาวเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาต buff เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตขอพักก่อนนะครับ ขอแค่มีมีเอาแค่ เอ บี พอนะเดี๋ยวก็เรียนมาในนี่ไปขอแค่ เอ บี พอครับคือหมีต้องมี A ครับถ้าเกิดหมีไม่มี A A เอ่อ attack speed หมีจะไม่ห้าร้อยนะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะนี่ครับเดี๋ยวมันจะดึงประสิทธิภาพของ damage ออกมาไม่ดีนะครับ บิซี่อชุ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมีขอเช็ค buff ก่อนนะครับเออเออ โอเคครับก็เรียบไปแล้วโอเคครับ เดี๋ยวมีขอขอขอบคุณพระเออขอบคุณครับ พระในกิวนะครับชื่อคุณอะไรเนี่ยคริสอะไรเนี่ย คุณคริสมามาคิดนะครับโอ้โหชื่อแบบฝรั่งมากนะต้องเป็นคนต่างชาติเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไงขอบคุณมากนะครับผมอุตส่าห์มา buff ให้ขอบคุณในน้ำใจมากนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปลอง test ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนหลายคนเลยกำลังคิดเฮ้ยงูดำสองใบสามดาวหรือเปล่าหรือว่างูดำสามดาวใบเดียวก็เบอร์ฮือเอาไงกันแน่นะ อืม ตัวที่มีจะทดลองก็คือน้องมูนไลท์เหมือนเดิมนะครับหมูเพราะรักรักรักและชอบแล้วก็หลงเธอเออไม่ใช่แล้วนะไม่เกี่ยวแล้ว เออไม่บอกช่วงนี้หมีกาวจังเนี่ย ฮ่าฮ่าครับชีวิตคนเราต้องมีความสุขนะครับอย่าเครียดนะ เครียดไปก็ไม่ได้อะไรนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตยิงไปก่อนนะครับเพื่อจะเอา buff ก่อนนะครับเดี๋ยวกดยาเร่งไปด้วยนะครับ ดู attack speed ห้าร้อยเมื่อไหร่ก็จะเริ่ม test damage เลยนะครับอ่า attack speed ห้าร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าธนูน้ำแข็งนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตรบกวนขออนุญาต test ก่อนเลยนะครับเป็นงูดำสองใบนะงูดำสองใบสามดาวนะครับอ่านี่หมีให้ดูนะ โอ้ หมีจะบอกว่าหมีฟาร์มงูดำเนี่ยตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเลยมั้งฟาร์มมายันวันนี้นะที่สุดก็ครบแล้วนะแปดใบโอ้โหรู้สึกจะมีประมูลด้วยนะครับดึงอยู่ประมาณสามใบนะที่เหลือ drop อีกห้านะคนบ้าดวงดีเหมือนจะดวงดี อ่ะเดี๋ยวอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม damage กันเลยครับอันนี้งูดำสองดาวนะไอ้งูดำสามดาวสองใบนะครับเรามาดูในส่วน damage กันนะครับโอ้อันนี้มี เอ บี ของพระด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ buff attack นะเอาแค่นี้พอ ซึ่ง damage จะอยู่ที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสามสิบวิก่อนครับ ตอนนี้ damage ยังขึ้นยังขึ้นยังลงอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ายังอยู่ที่ห้าร้อยเหมือนเดิมนะห้าร้อยตลอดนะเพราะว่ามี A A ของพระแล้วก็มีกดยายาเร่ง speed สิบด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวมีขอตีไป damage ตามนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้ damage เดี๋ยวมีปัดไปเลยนะคงมีอยู่ที่สามสิบสองวิอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับอันนี้ขอยิง Moonlight นะหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตจดไว้เลยนะครับผม แต่คืออย่างที่บอกมันอยู่ที่ของมันอยู่ที่ออฟแมวอยู่ที่อย่างอื่นในตัวเราด้วยนะไส้ในคนเรามันไม่เหมือนกันด้วย แต่คืออันนี้คือของของหมี test ในส่วนตัวของหมีไงถูกไหมอ่า Moonlight อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ต่อหนึ่งวินะครับ โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอาทำเป็นเล่นไปตัวละเฮ้ย ต่อไปในส่วนนะครับการ mix การ์ดเผ่านะแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดขนาดเนี่ยอันนี้หมีไม่มีทดลองให้เพื่อนๆนะแต่ว่าไอ้ขนาดเนี่ยมันไม่ต้องเทียบขนาดมันแรงกว่าอยู่แล้วนะขนาดเนี่ยบอกจริงว่าขนาดแรงสุดแล้วครับ แต่อย่างที่บอกขนาดมันก็จะได้ไม่กี่ตัวถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตรบกวนลอง test ต่อเลยครับโอ้โห เดี๋ยวขอ speed ห้าร้อยก่อนนะครับ มียังไม่ได้หายไปไหนนะช่วงนี้ติด final หนักมากไปหน่อยแค่นั้นเองนะ <laughs> ไม่ทางเราเพื่อนๆบอกมึงลงไปตั้งห้าสิบคลิปตอนนี้ final หมี patch เรียบร้อยแล้วจบทุกอย่างแล้วครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องทำแล้วอะทำดาบสุดยอดอัลเทมาแล้วก็เอาตรงๆเลยนะจบรอบสอง new game น่าจะคนแรกในประเทศไทยแพ้ฝรั่งอยู่สองคนแต่คนนั้นก็ระดับโลกนะแพ้แพ้ก็คงไม่แปลกใจหรอกแต่คนไทยนี่หมีมั่นใจเลยว่าตอนนี้หมีจบไวที่สุดนะ เดี๋ยวมีขอดู damage ก่อนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ปะเหมือน damage สูสีกันเลยดูเพื่อนๆดูดิ เนี่ย damage สูสีกันเลยอ่าเดี๋ยวมีทดลองอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆบอกไม่ get นะ และ speed ห้าร้อยตลอดนะครับเพราะว่ายังมี เอ บี พระอยู่ใช่ไหม เอ โอเคครับเดี๋ยวสามนาทีสบายนะครับถ้ามีเอ จี ไอ ของพระแล้วก็กินยากินยาขวดเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ หมีจะหมีจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะเอ้ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด โอ้โห damage พอพอกันเลยอ่ะเอาตรงเลยไหมเผาแม่งแรงกว่านิดเดียวเองอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรารอไปดูในส่วนสามสิบวิแล้วกัน แรงกว่านิดนึงจริงๆอ่ะโอเคแรงกว่านิดนึงเนี่ยแรงกว่านิดนึง แรงกว่านิดเดียว อ่ะมีขอหยุดไว้เลยแล้วกันอ่ะเอาเอา damage ตามนี้เลย คือเท่าที่หมีดูนะ damage มันจะตกอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสน ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเด้งไปถึงประมาณประมาณแปดหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนการอันนี้หมีขอตีไปหนึ่งหนึ่งหกนะโอเค เอ่องู งูบวกเผ่าสามดาวเหมือนกันนะครับ งูดำงูดำงูดำเจ้าเพื่อนยากต้องออกเรือไปหาปลาไหลไม่ใช่แล้วนะ งูดำบวกเผ่าสามดาวทั้งคู่นะครับจะได้ damage อยู่ที่ เอ่อหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งตะกี้หนึ่งจุดหนึ่งหกนะใช่ปะ โอเคครับจบการทดลองแต่เพียงเท่านี้เพื่อนบอกว่ามาเร็วจังวะมาเร็วไปไวก็ damage มันได้แค่นี้จริงๆอ่ะโดยสรุปงูดำสองใบสามดาวจะได้ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าเป็นงูดำสามดาวบวกเผ่าสามดาวจะได้ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คือจริงๆนะ damage ห่างกันนิดเดียวเองอะ อันนี้แล้วอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆทำการ์ดเผ่าแล้วแบบตีครบหมดแล้วอะการ์ดเผ่าตีก๊อบบินการ์ดเผ่าตีไฮด้าอย่างเงี้ยหรือไม่ก็การ์ดเผ่าตีเอ่อสตูปนะครับสตูปตี demon นะหรือเพื่อนๆทำอย่างที่หมีบอกทำการ์ดเผ่าครบหมดแล้วก็ทำแค่งูดาว งูดำ <coughs> โอ้ยโทษครับ งูดาวก็แย่แล้ว งูดำสามดาว งูดำสามดาวทำแค่หนึ่งใบก็ได้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีขนาดเผ่าหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่าเฮ้ยอยากทำใบเดียวแล้วจบเลยว่ะขี้เกียจเปลี่ยนก็มาทำงูดำแบบหมีก็ได้สามดาว งูดำสามดาวสองใบจ่ายครบจบชัวร์อันนี้ยิงได้ทุกตัวเลยบนโลกใบนี้ แต่คืออย่างที่บอกสามดาวเผ่าเนี่ย ไม่หรอกมันต้องรอตอน late game ด้วยเดี๋ยว ถ้าช่วงประมาณเก้าสิบร้อยเนี่ยเดี๋ยวหมีจะลองมา test ให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าครับ คือหมีจะบอกบอกว่าเซฟนอกอ่ะเขาใส่งูดำอ่ะสองสองเอ่อสองใบสามดาวเนี่ย damage เขา damage เขาพอๆกับงูดำบวกเผ่านะ แต่คือต่างตัวหมีตอนนี้ damage หมียังไม่สุดมากไงถ้าถ้าเกิดเอาคนที่เขาลองจริงพวกเติมล้านสองล้านอย่างเงี้ยเออมีเห็นเขาบอกว่างูงูดำสามดาวสองใบแรงกว่านะ แต่คืออย่างที่บอกครับ ทุนทรัพย์มันก็จะใช้เยอะกว่างูดำสามดาวสองใบถูกไหมเพราะว่าเราต้องทำสองใบ แต่ในขณะเดียวสองใบใช้เท่าไหร่วะไอ้ใบใบนึงใช้สี่ใช่ไหมใบตอนนี้ประมูลกันอยู่ประมาณหนึ่งล้านนะหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแล้วต่อวันนะครับบางนานๆจะมีหลุดสักแปดแสนทีสุลต่านได้ครบหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมีสรุปให้เลยก็คืออย่างที่หมีบอกถ้าเพื่อนๆทำเผ่าครบหมดแล้ว ตีตั้งแต่แบบโอ้โหสากกระเบือยันเรือรบเลยดันจูบิลอตีปลาอย่างเงี้ยเออเออใส่สกอร์เปียนตีพืชอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่พืชดิมันสกอร์เปียนมันตีอะไรนะ <laughs> หมีลืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกเพื่อนๆทำเผ่าครบก็ทำงูดาวจัดเต็มเลยครับเอาแค่สามดาวหนึ่งใบก็พอแล้วคู่เผ่าครบไปเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ทำงูดำใช่ป่ะแบบขี้เกียจเปลี่ยนการ์ดแบบหมีเป็นคนขี้เกียจอะขี้เกียจมานั่งเปลี่ยนการ์ดก็จัดงูดำไปเลยครับ damage มันเบากว่าติดเดียวเท่านั้นเองอะแต่ว่าในแง่การใช้งานใช่ไหมเราสามารถยิงยิงกระเบลสักกระเบือยันเรือรบเลยถูกไหมครับอนาคตอาจจะมีบอสเออเป็นปลาไหลไฟฟ้าธาตุ <laughs> ธาตุอะไรอย่างเงี้ยหรือลายรูปร่างใช่ไหมเออมีลายรูปร่างมีอีกเยอะนะเกมเนี้ยที่ที่ monster กับบอสยังไม่เข้าอีกเยอะนะครับอย่างที่บอกเราใส่งูดำสิ่งที่สิ่งที่เราได้คืออะไรครับเราสามารถตีบอสทุกตัวบนโลกใบนี้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดดีไหมสำหรับหมีโคตรดีเลยเพราะว่าบางทีเอาหมีไปตีบอสตัวนี้ปุ๊บเอาเอาแล้ววันนี้ตีออกอะไรวะอีกทีนึงไปตี demon แล้วไปตีบาโฟเมตใช่ไหมเอ้าเดี๋ยวบางทีไปตี Dark Lord เงี้ยมันก็เป็น demon เราก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถูกไหมครับในขณะที่ว่างูดำจ่ายครบจบชัวร์อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยถ้าขี้เกียจก็เป็นงูดำสองดาวสองใบ damage มันไม่ต่างกันมากอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆถามหมีบอกว่าเอ่องูดำสามดาวบวกขนาดล่ะอันนี้คือหมีอ้างอิงมาจากสุลต่านนะที่หมีรู้จักเนี่ย เอ่อสมมุติถ้าเกิดประมาณหมีใช่ไหมถ้าใส่ขนาดเนี่ย damage จะประมาณเกือบเกือบหนึ่งน่าจะประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เกือบเกือบสามเกือบเกือบหนึ่งจุดสองเกือบเกือบหนึ่งจุดสามเท่าที่หมีประเมินนะแต่ว่าอันนี้หมีคงไม่มีการ์ดขนาดมา test ให้เพื่อนสามดาวลองแน่นอนแต่อย่างที่บอกขนาดมันแรงสุดอยู่แล้วเพราะว่าการ์ดมันแพงนะครับ ถูกไหมการ์ดมันแพง scale scale ก็ หนึ่งจุดแปด แล้วมั้งเดี๋ยวนี้มิโนประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็งูดำตัวตอนนี้ก็ขึ้นเอาทุกขึ้นเอาทุกวันเลยนะ หนึ่ง เอ็ม ถึง หนึ่งจุดห้า แล้วแต่สุลต่านเลย <laughs> บางทีสุลต่านข้างขึ้นมากดเป็น หนึ่งจุดแปด ก็มีนะร้องกรีดการ์ดกันใหญ่เลย เอาโอเคครับเอาเป็นว่าหมีก็ test ให้เพื่อนๆดูแล้วว่าก็ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกันครับว่าเอ้ยมันโอเคหรือเปล่านะมันมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายคู่กับมูนไลท์ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหชอบชุดแฟชั่นจริงๆเลยเพื่อนๆดูสิสิ่งที่น่าสนใจ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะบอกแล้วชุดมันดีชุดมันดี คิดซะว่าเป็นชุดแจกที่เออดูดีมากชุดหนึ่งเลยนะครับเนี่ยแหละทำไมหมีถึงเล่นตัวผู้หญิงเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> รอเล่นรอเล่น อ่ะครับยังไงก็เพื่อโอ้โห เอาจริงพอพอดูดีๆมูนไลท์ก็แซบเหมือนกันว่ะ <laughs> รอเล่นนะรอเล่นนะเฮียบอสยังยังไอ้นี่อีกนะ อ่านั่นแหละครับก็นั่นแหละก็ให้เอ้ยไม่ได้ยิงน้องอ้ายเดี๋ยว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  โอ้ซูฮีอย่าไปตีน้องเขา อ่าเอาละครับนั่นแหละก็เอาเป็นว่าหมีก็ทดลอง test ให้ดูแล้วนะครับเผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับว่าเอออยากจะทำต่อไหม อยากจะทำเป็นในนี่ต่อไหมทำเป็นงูดำสามดาวสองใบต่อไหมหรือว่าจะเอาเป็นงูดำแล้วเพื่อนๆทำเผ่ามาเยอะแล้วก็ใส่งูดำคู่กับเผ่าไปก็ได้มันก็แรงกว่านิดนึงนะ อ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบขี้เกียจแบบหมีก็ไม่ก็ไม่ต้องก็ได้ครับฟาร์มแต่งูดำทั้งชีวิตไปเลยก็ได้จนกว่าจะครบแปดใบแล้วก็ใส่สองใบยิง จ่ายครบจบชัวร์เนี่ยแหละคือเจ๋งที่สุดแล้วครับอ่ายังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมเอ่อ Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวหมีก็จะลงเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับผม